จังหวัดนนทบุรี แถลงปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด ในวันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นางสาวอโรชา นันทมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการ ศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดนนทบุรีร่วมแถลงปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ ระยะควบคุมเข้มข้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อการดำเนินงานเป็นไปในทางทิศทางเดียวกัน สามารถลดปัจจัยเสี่ยงที่เป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดอุบัติเหตุทางถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการรณรงค์มีอุบัติเหตุทางถนน ที่เกิดขึ้น สี่สิบห้า ครั้ง ผู้บาดเจ็บ สี่สิบห้า ราย มีผู้เสียชีวิต สี่ ราย ส่วนสรุปผลการดำเนินงานในภาพรวมของจังหวัด สถิติสะสมรวม เจ็ด วัน อย่างไรก็ตาม จากผลการดำเนินงานดังกล่าว ศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดนนทบุรี จะนำไปถอดบทเรียนเพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดนนทบุรี ในช่วงเทศกาลสงกรานต์และปีใหม่ในครั้งต่อไป News24 สุกัญวลีสุวรรณรายงาน